ถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง ซึ่งซื้อหนังสือมากองดองแต่ไม่เคยอ่านจบ อ่านจบแต่จับประเด็นไม่ได้ อ่านหนังสือเยอะแต่จำเนื้อหาไม่ได้ ทฤษฎีแน่นแต่แปลงเป็นผลลัพธ์ไปใช้ไม่ได้ หรือจริงๆก็ทำได้แหละ แค่ว่าคุณมีเป้าหมายอยากพัฒนาการสรุปและการทำสไลด์ให้เข้าใจง่าย จดจำเนื้อหาได้ดีขึ้น โดยใช้ระยะเวลาน้อยลง อ่านหนังสือสนุกขึ้น เพราะเข้าใจวิธีคิดของนักเขียน คอร์ส Book Summary Expert สรุปหนังสือยังไงให้ใช้ได้จริงนี่เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีผู้เรียนกว่า 1,500 คนจาก 9 รุ่นที่ผ่านมา ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสามารถเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานและสร้างผลลัพธ์ได้จริงค่ะ โดยปัจจุบันเรามีสรุปหนังสือกว่า 2,000 เล่มที่แบ่งปันให้ผู้รักการเรียนรู้ทั้งในเพจสรุปให้และในแอปพลิเคชันสรุปให้แบบฟรีๆเลยค่ะ คงจะดีถ้าตัวเลขนี้โตขึ้นหลายสิบเท่า ด้วยพลังของคนรักการอ่านและก็รักการเรียนรู้อย่างเช่นทุกท่านนะคะ หลักสูตรนี้ค่ะ ทุกท่านจะได้เรียนรู้ 6 ขั้นตอนการสรุปหนังสือให้เข้าใจง่ายตั้งแต่สรุปให้ใคร เข้าใจประเด็น มองเห็นหัวข้อ ลื่นปลอลำดับ จับใจความง่ายและสบายตาน่าอ่านค่ะ เราจะเปลี่ยนจากหนังสือเป็นเล่มมาเป็นเขียนสรุปต่อด้วยเป็นภาพสรุปนะคะ ซึ่งก็จะสรุปเสร็จใน 9-12 สไลด์ เข้าใจง่าย ทบทวนได้ใน 10 นาทีค่ะ ได้ทั้งทักษะสรุปแล้วก็ทักษะการทำสไลด์ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเราไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวค่ะ เราสนับสนุนให้ทุกท่านลงมือทำสรุปหนังสือด้วยตัวเอง ซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าหากรู้แต่ไม่ลงมือทำโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ในชีวิตมันน้อยมากค่ะ บางทีเราก็คิดว่าตัวเองเข้าใจใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่เราจะนำไปใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะ เป็นอีกเรื่องนึงเนาะ เพราะว่าบางทีเวลาที่เราเอาไปใช้แล้วมีคำถามก็ไม่รู้จะถามใครนะคะ ในคอร์สนี้ค่ะ เรามีทีม mentor ที่จะช่วยให้คำแนะนำทุกท่านอย่างใกล้ชิดนะคะ รวมไปถึงมีเพื่อนร่วมเรียนรู้ค่ะ ที่เราจะพร้อมก้าวไปด้วยกันนะคะ จนถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็คือสรุปหนังสือครบ 5 เล่มนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราสรุปหนังสือครบ 5 เล่มตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ เราจะได้รับเงินคืน 100% เลยค่ะ ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเราได้เงินคืน 100% จริงๆนะคะเนาะ คุ้มมากคือเหมือนได้เรียนฟรีนะคะ มีคนตรวจการบ้านให้ ได้แบ่งปันความรู้ที่เราสรุปอะค่ะ ให้กับผู้อ่านหลายแสนคนในเพจสรุปให้นะคะ รวมไปถึงยังได้เสื้อยืดสรุปให้แบบหน้าตางดงามแบบนี้นะคะ มูลค่า 450 บาทฟรีด้วยค่ะ เสื้อเนี่ยนะคะ ใส่แล้วยืดได้เลยนะคะ เพราะว่านั่นหมายถึงคุณเป็นหนึ่งใน finisher ค่ะ ซึ่งจะได้เข้าไลน์กลุ่มพิเศษ finisher ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าท่านกังวลว่าด้วยภาระงานต่างๆของเราเนี่ยนะ คงสรุปได้ไม่ครบ 5 เล่มหรอกนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ทีมสรุปให้ใจดีมากนะคะ เพียงสรุปครบ 3 เล่มค่ะ ท่านก็สามารถเลือกเรียนฟรี 1 หลักสูตรได้นะคะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ตัวกิฟเองนะคะกิฟเชื่อมั่นว่าการลงมือทำนำสำเร็จค่ะ และรักการเรียนรู้เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ จะดียิ่งกว่าถ้าเราเรียนรู้แล้วลงมือทำนะคะ สรุปว่าถ้าทุกท่านเรียนแล้วลงมือทำค่ะ จะได้ความรู้ได้ทักษะการสรุปทำสไลด์ให้เข้าใจง่าย ได้เพื่อนได้บุญจากการแบ่งปันเนื้อหาดีๆนะคะ ได้เงินคืน ได้เสื้อฟรีด้วย โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถทักไลน์แอดสรุปให้นะคะ saroophai นะคะ ทักไลน์แอดสรุปให้ได้เลยค่ะ ทีมแอดมินเราน่ารักมากนะคะ ยินดีบริการทุกท่านค่ะ มาเปลี่ยนประเทศด้วยความรู้กันนะคะ สวัสดีค่ะ